ก่อนอื่นเลยเราก็ ต้องทักทายกันก่อนเนาะสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นักเรียนเข้าไปเช็คชื่อกันแล้วใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลูกสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะจบเรื่อง อะไรนะ ลืมไปหรือยังคะที่เรียนไปชั่วโมงที่แล้ว ลืมหรือยังคะ
วิถีชีวิต วิถีชีวิตไทยและเพลงพื้นบ้านค่ะ
ใช่ค่ะวิถีชีวิตไทยกับดนตรีและเพลงพื้นบ้าน นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะ ให้จบเรื่องนี้เลย นะคะครั้งที่แล้วเราคุยกันไปแล้วว่า วิถีชีวิตไทยเมื่อคนสมัยก่อน เขาประกอบอาชีพอะไรนะคะนักเรียน
การเกษตรครับ
ทำการเกษตรนะคะเขาก็ทำงานร่วมกันเนาะ ทำงานกันหลายๆคนเขาไม่ได้ทำงานคนเดียวดูจากในภาพ นะคะทีนี้เรามาดูซิว่าดนตรีพื้นบ้านมันมีต้นกำเนิดมาจากอะไร นะคะดนตรีพื้นบ้านเนี่ย เขาแสดงถึงเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่นของเขานักเรียนได้ติดตามพี่ลิซ่าไหม ได้ติดตามพี่ลิซ่าไหมคะ ได้ติดตาม
ตาย
เรื่องการนะอันนี้มันเป็นความเชื่อที่
เล่นซะครูเครียดเลย
เขาทำกันสืบต่อมา หมอปลานี่ไม่ใช่เขาจะเรียกมาทำกันทุกบ้านนี่เขาไม่ได้เป็นพิธีที่แบบอ่ะวันนี้หมอปลามาบ้านนี้วันนี้หมอปลามาบ้านนาหนีไม่ใช่นะคะอันนั้นมันเป็นอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวครูจะเล่าเกี่ยวกับสิ่ง
บางคนเขาก็ทำไม่เป็นไง
หมอปลาเขาฆ่าผี
ศักดิ์สิทธิ์ให้นักเรียนฟัง หนึ่งอย่าง
มือปราบสัมภเวสี
เหตุเกิดณ บางบอน
ครูบางบนบ้านพ่อหนู
ปิดไมค์ปิดไมค์ปิดไมค์
ปิดไมค์ปิดไมค์แล้วตั้งใจฟัง
ครูจะเล่าเรื่องผี
ครูบางบนบ้านพ่อหนู
ไม่ใช่เรื่องผีเรื่องดี นักเรียนต้องตื่นเต้นแน่ๆเลยเวลาคุณครูเล่าอ่ะหรือไม่ก็หลับไปเลย
ไม่ตื่นเต้น
<laughs> มีอยู่วันหนึ่ง มันสนุกพอๆกับดนตรีที่เขามาเล่นให้เราจริงๆเลยอันนี้เป็นประสบการณ์ตรงเลย <laughs> เอามา adapt ได้นะคะ ต่อไปนะคะอันนี้เป็นเรื่องเล่านักเรียนถามแบบนี้น่ารักมากเลยเก่งมากเลยเพราะว่านักเรียนจะแยกแยะได้ออกถ้านักเรียนเนี่ยอยากรู้อะไรแต่ถ้าอยากรู้อะไรแล้วนักเรียนไม่ถามเนี่ยนักเรียนก็จะไม่รู้อะไรต่อไป